ต่อเนื่องไป ดูกรณีของ ดั๊บเบิ้ลเอ นะฮะที่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการพูดถึงนะครับกรณีที่ ทริส Rating นั้นมีการ ปรับเพิ่มนะฮะอันดับเครดิตของทาง ดั๊บเบิ้ลเอ จากระดับ Triple B บวกขึ้นมาเอ่อขออภัยจากระดับ Triple B นะมาเป็นระดับ Triple B บวก พร้อมกับมีการปรับเปลี่ยนแนวโน้มอันดับเครดิตจาก Positive มา เป็น Stable นะครับ โดยการปรับเพิ่มอันดับเครดิตครั้งนี้เนี่ยก็มีปัจจัยสำคัญมาจากการที่บริษัท มีตัวชี้วัดด้านเครดิตที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเป็นผลมาจากการลดภาระหนี้สินลง อย่างต่อเนื่อง โดยหนี้สินทางการเงินที่ปรับปรุงแล้วนะครับณเดือนมิถุนายนปี หกแปด เนี่ย ลดลงมาอยู่ที่ระดับ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท จากระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ในช่วงหลายปีก่อนหน้านี้ ก็ส่งผลทำให้อัตราส่วนหนี้สินทางการเงินต่อ อี บิทดา อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า สาม เท่า
อืม
นะในความหมายตรงนี้คือความสามารถในการชำระหนี้
ครับ
ดีขึ้น
อืม
เนื่องจากหนี้น้อยลง
ครับ
และถ้าเอาหนี้ไปเปรียบเทียบกับตัวรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำมาหาได้
อ่า
นะฮะแล้วก็เจาะลงไปถึงตัวกำไรก่อนภาษีก่อนดอกเบี้ยอะไรเหล่านี้ที่เป็น อี บิทดา นะฮะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า สาม เท่า
อ่า
ก็คือเป็นระดับที่สามารถบริหารจัดการควบคุมได้เป็นอย่างดี
ครับ อือหือ
นอกจากนี้ ทริส Rating ก็ได้มีการจัดอันดับเครดิตหุ้นกู้ ไม่ด้อยสิทธิ์และไม่มีหลักประกันชุดใหม่ ของทาง ดั๊บเบิ้ลเอ นะครับวงเงินไม่เกิน สามพัน ล้านบาทอายุไม่เกิน สิบ ปี ไว้ที่ระดับ Triple B บวก โดยบริษัทก็มีแผนที่จะนำเงินที่ได้จากการออกหุ้นกู้ครั้งนี้ไปใช้ชำระคืนหนี้และใช้ในการดำเนินธุรกิจ โดยอันดับเครดิตนะฮะที่ Triple B บวกนั้น สะท้อนได้เห็นถึงสถานะความเป็นผู้นำในตลาดกระดาษ สำนักงานระดับโลกภายใต้แบรนด์ ดั๊บเบิ้ลเอ ที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง และยังมีความได้เปรียบจากการดำเนินงานแบบครบวงจร ตั้งแต่การปลูกต้นยูคาลิปตัสเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบไปจนถึงการมีโรงงานผลิตเยื่อและกระดาษที่เป็นของบริษัทเอง
อ่านะครับแล้วก็ทริสก็ยังระบุนะครับว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานหลังจากนี้นะครับว่า ดั๊บเบิลเอ นะฮะก็ยังมีผลการดำเนินงานที่เป็นที่น่าพอใจ แม้ว่ากำไรในปี สองพันสิบแปด เนี่ยอาจจะลดลงจากแรงกดดันจากราคาเยื่อกระดาษในตลาดโลกนะครับโดยคาดว่า อี บิทดา นะครับจะอยู่ที่ระดับต่ำสุดคือ สามพันสามร้อย ล้านบาทในปี สองพันสิบแปด ก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นไปนะอยู่ที่ระดับ สามพันห้าร้อย ล้านถึง สามพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันเจ็ดสิบ ขณะที่รายได้จากการดำเนินงานนะครับก็คาดว่าจะทรงตัวอยู่ในระดับประมาณ สองหมื่นสามพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อปี ในช่วงระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันเจ็ดสิบ นอกจากนี้ฮะ ทริส เรตติ้ง ก็ยังประเมินอีกว่า ตัวของ ดั๊บเบิลเอ ฮะยังมีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับรองรับหนี้ที่จะครบกำหนดในระยะ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับ
ดั๊บเบิ้ลเอ เองนะครับเป็นบริษัทมหาชนจำกัดนะฮะแต่ก็ไม่ได้ซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างไรก็ตาม
ครับ
เอ่อเขามี ตัวของตราสารหนี้นะครับที่ออกจำหน่ายให้กับนักลงทุนทั่วไปเนี่ย
อืม
เอ่อมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วแหละ
ครับ
แล้วก็ต้องถือว่าหุ้นกู้ ดั๊บเบิ้ลเอ เองก็เป็นที่นิยมของตลาด
อือฮึ
เขาจะมีกลุ่มนักลงทุนเนี่ยที่เป็น
อือฮึ
เรียกว่าขาประจำก็แล้วกัน
อือ ๆๆ
นะที่รอซื้อหุ้นกู้ ดั๊บเบิ้ลเอ
ครับ
ทุกครั้งที่ออกมานะเนื่องจากว่า
อา
ดั๊บเบิ้ลเอ เองเนี่ยก็ต้องถือว่าไม่เคยมีประวัติในการขอยืดหนี้นะฮะทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย
อือฮึ
ไม่เคยมีการผิดนัดชำระหนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็ให้อัตราดอกเบี้ยในระดับที่เรียกว่าสมเหตุสมผลนะฮะกับความเสี่ยงที่นักลงทุนเองต้องแบกรับ
อืม ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง ด้วยนโยบายนะฮะในการดำเนินกิจการที่เรียกว่ามีความชัดเจนและโปร่งใส
ครับ
นะด้วยโครงสร้าง ที่มั่นคงของคณะกรรมการก็ดีตลอดจนผู้บริหารเองก็ดีเนี่ย
ครับ
นะฮะตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะฮะกับกลุ่มนักลงทุน
อืม
นะก็เลยเนี่ยแหละฮะเป็นที่มาของที่การที่บอกว่าหุ้นกู้ ดั๊บเบิ้ลเอ เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นกู้ที่เป็นพิมพ์นิยมที่สุดนะ
อืมใช่
ในตลาดตราสารหนี้
ครับ
บ้านเราคือเขามีกลุ่มแฟนคลับเลย
อืม ๆใช่
ที่ตั้งเป็นเพจนะฮะในสื่อสังคมออนไลน์กันขึ้นมา
อืม ตอนนั้นก็มี มี เขาเรียกว่ามีการพบปะกันอยู่บ่อย ๆถูกไหมครับ
อืม
ในการพูดคุยในเรื่องของข้อมูลต่าง ๆ นะครับ
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับการออกจำหน่ายหุ้นกู้ชุดใหม่
อืม
ในครั้งนี้นั่นเอง
อืม นะครับ